ไหนลูกสาวอยู่ไหน
<laughs>
ลูกสาว
เขาไปสอบครับผม
สอบอะไร
สอบทำปริญญาโทครับ
ที่กรุงเทพเหรอ สอบที่ไหนกรุงเทพเหรอ
สอบผ่านใช้ผ่านระบบของเขานะครับ สอบที่บ้านครับแต่ว่าผ่าน
ออน
ออนไลน์ครับ
ออนไลน์
ครับ
ไหนยมอ้อยจะมาวันไหน
อ๋อให้มันอบรมทั้งสองเดือนเลยค่ะตั้งแต่นี้เดือนได้
มีการอบรมสองเดือน
ค่ะ
Du bist nicht ganz ruhig.
ยันไปมันบ่
<laughs>
สั่งถ่ายภาพนะ เนี่ย คนคนคนไพ่ต้องต้องมาบ่อยๆนะอันเองก็อุดมหายทอกไม้ขึ้นมาแล้ว
ครับ ต้องมาต้องมาบ่อยนะหลวงพ่อ
มันไม่มาเองเหรอฮะ รออากาศนี่รออากาศนู้นฮะ
มาอยู่ครับ
ไหนวันไหน
ก็ยังมาอยู่ครับ
ไม่เห็น ปีละปีละหนึ่งครั้งอาจารย์นะ งานพระพาก็มาอันนี้ก็ไม่มา ฮะ แล้วเดี๋ยวนี้ก็แม่เป็นอะไร
ก็
มันกับกินยาเรา มียานอนหลับไหม
ไม่หลับไม่หลับเหมือนเดิมครับ
นางภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธจะหลับทันทีนะ Aber man kennt die Konsistenz.
ไม่ได้นั่งเก้าอี้นะ
ของไม่ดีครับ
อายุยังไม่ถึงสี่สิบนะเขาไม่ดีนะ
เตะบอลครับหลวงพ่อ
เอา
เตะบอลเมื่อวาน เอาเอามาถวายเลยครับบาท มานำกันมาทุกคนก็ได้ครับ หลวงพ่ออธิบายหน่อยนะว่า ต้องอะไรยังไงค่อยมาเอาทีหลัง
จะเอาปุ้นของคนอื่นเหรอ คนอีสาน อาศัยปุญของคนอื่นนะ
เกาะบุญ เหมือน เหมือนไงครับที่ว่า เดือนที่แล้วนะ ไอ้ที่คุยเก่งๆกับผู้ชายครับ
อ๋อผู้ชายฮะ
ครับ
จำไม่ได้เออ
ที่ไปที่มาที่ไปทำธุรกิจที่ลาวครับ
เออ อ่าใช่อ่า Und René fühlt sich wohl? Ein schöner Platz, gell? Was? Ja, deswegen sind wir ja hier. เนี่ยสองคนก็มาทั่วทั่วกับอ่านะนักท่องนะ
ครับ ทัวร์เดียวกันมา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 ร่วมกัน
ลูกสาวนุ่งคนอยู่โคราชใช่ไหม ลูกสาวคนโตอยู่โคราช
อยู่โคราชครับ
เมื่อสอบลูกสาวที่สองเมื่อสอบเสร็จแล้วก็มาเป็น ฮะมาเป็นแม่ออกนะ ยังไม่ต้องพูดเป็นชีนะ มาสามเดือน นะ ไม่ได้งานงานงานนะฮะเฮ้ คิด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 อะไรฮะ ของเราคิดและปรุงแต่งนะชีวิตของเรานะแต่ธรรมชาติก็ไม่รู้นะธรรมชาติเป็นยังไงฮะ ไม่ทราบ ของเราไม่ได้คิดนะไม่คิดแต่เนี่ยเป็นต้นไม้นี่คิดนะผู้หญิงไม่คิดแต่ผู้ชายนะฮะ แต่ไม่รู้นะก็ผู้ชายก็ผู้หญิงนั้นมันต่างกันยังไงฮะและต้นไม้ก็ก็ อันอื่นก็ต่างกันยังไงฮะไม่รู้นะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนะสมองของเราฮะอยู่ในจิตของเราฮะมันคิดคิดนะฮะ ปรุงแต่งปรุงแต่งน่าหลอดนะปรุงแต่งที่ชีวิตของเรานะ และเมื่ออะไรก็ไม่ถูกกับกับความปรุงแต่งของเรานะมันถูก ฮะ ฮะ ยังยังยังล่อยกก็เป็นแม่ออกแล้วฮะปล่อยทิ้งหมดนะฮะ ดีที่สุดที่ทำได้นะ ชีวิตของเราบวชเป็นชีหรือบวชเป็นพระก็ดีที่สุดนะ หาทางออก หาทางออกนะก็ชอบไหมฮะมันเกิดอีกฮะ ชอบไหมฮะฮะ ฮะเมื่อไม่ได้ทำอะไรถ้าเกิดแน่นอนนะ ชาติหน้าก็มีแน่นอนนะเมื่อไม่หาทางออก และชาติหน้าจะเป็นยังไง ของเราไม่ทราบ ฮะ อาจจะตกนรกฮะอาจจะเกิดเป็นผีนะ ฮะ บางคนก็อาจจะขึ้นสวรรค์นะ แต่มันไม่นะทุกสิ่งทุกอย่างในในสามเตโลกธาตุก็เป็นอนิจจอนัตตานะทุกขะนะเมื่อขึ้นสวรรค์นะเมื่อเมื่อปุ่นก็หมดแล้วนะมันจะตกนรก ฮะ ดีไหม ฮะ เมื่อตกนรกนะจะเกิดเป็นผีนะและหลังจากเกิดเป็นผีก็เกิดเป็นมนุษย์ฮะ ฮะ สมมากก็เป็นอย่างนั้นนะคนที่ไม่ไปสวรรค์ก็มีแต่ตกนรกเกิดเป็นผีก็เป็นมนุษย์นะฮะเนี่ย หมุนเวียนหมุนเวียนตลอดเวลาฮะ เอาไหม ถามตัวเอง ฮะเมื่อไม่เอาก็ต้องหาทางออกฮะ และหาทางออกศีลสมาธิปัญญาฮะ รักษาศีลห้าฮะ เนี่ยคนทั่วไปนะรักษาศีลห้าให้ดีนะฮะเมื่อไม่อยากไปนรกฮะ คนที่รักษาศีลห้าก็ไม่ไปนรกฮะ แต่มันรักษายากนะฮะ มุสารักษายากนะ ฮะแล้วผู้ชายก็บางทีก็รักษานะอย่ากินเหล้าอย่าเอายาเสพติดนะนะรักษายากนะเนี่ยคนที่คนที่ตามนักของหน้าก็ส่วนมากก็กินฮะนะกินยาเสพติดนะฮะฮะเนี่ย เมา ฮะเนี่ยมันผิดศีล เข้าใจไหมฮะ เห็นที่เห็นที่เมืองฝรั่งนะคิดว่ามันจะไม่ต่างกันในเมืองไทยมันกันนะ กินแต่กินแต่อะไรเฮโรอีนโคเคนเอออะไรก็ บ้าไปแล้ว มันกิน และกิน กินเหล้าและกินยาเสพติดทำไมเพราะว่าของเราก็ไม่ทุกข์ฮะและอยากมาไม่ไม่อยากเชื่อทุกข์นะฮะไม่อยากกิน สบายสบายฮะ บ้านะฮะเนี่ย เดี๋ยวเนี่ยมามาไปนรกนะคนคนคนที่ สิ่งสิ่งที่หานะฮะมันจะกินได้ไฟฮะชอบไหม มันแสบไหมอร่อยไหมฮะ กินแต่ไฟฮะ อยู่อยู่นานไหมฮะอยู่ลาวไหมฮะอยู่อยู่กินไฟ ฮะ อ๋อ จำไว้ดีนะรักษาศีลห้าให้ดีนะแล้วไม่ต้องตกนรกนะ ทำบุญทำทานก็ชาติหน้าก็ดีขึ้น เข้าใจ ฮะเข้าใจหรือยัง โอเคครับพร ยะถาวาริวหาปราภริปรันติสาการัง เอวเมวะอิโตทินังเพทนังอุปกปติอิจิตังปฏิทังตุมหังคิปเมวะสมิจโตสเบปรันตุสังกปาจันโดพนาราโสยะถา มานิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเทภวัตวันตรายโย สุขี ติกายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ Dhamma วาทันติอายุวันโนสุขัง บาลังอายุวัตโคดานวัตโคสิริวัตโคยสวัตโคภลวัตโค วันวัตโคสุขวัตโคโหตุสาบาดารุขโรคพยาเวระโสกาสาตุจุปารวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิทานังลาภังโสทิภกยังสุขังพลังสิริอายุชวันโน จะโบคังโวติจยสวะสัตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสาปมังกลังราคันตุสาปเทวตา
สาป
Buddha นุภาเวนัสดาโสติภวันตุเตภวตุสาปมังกลังราคันตุสาปเทวตาสาปธัมมานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเตภวตุสาปมังกลังราคันตุสาปเทวตาสาปสังฆา นุ ภาเวนัสดาโสติ ภาวันตุเต หายไปไหน
เข้าห้องน้ำครับ เนี่ยครับ
มามารับแทน ทุกครั้งจะบอกว่ามาบ่อยๆนะที่ไม่มา
ครับครับ
ครับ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 
มา มามาบ่อยกลัวหลวงพ่อเบื่อผมครับ
มันมันข้ออ่านข้ออ่านข้ออ่าน เนี่ยโอ้เนี่ย มันความเฉลียวฉลาดนะทำให้เราตกนรกนะ
ครับผม
หลวงพ่อครับไอ้เรื่องเรื่องบาตรบอกพี่เขาหน่อยครับเรื่องเรื่องบาตรบอกพี่เขา
ฮะ อ๋อเรื่องป่านั้นเมื่อก่อนหลวงพ่อก็ต้องปล่อยวางนะต้องสวดนะให้ปล่อยวางก่อนนะหลังจากนี้ก็อธิษฐานบาตรใหม่นะเพราะว่าเครื่องเครื่องใช้นะของของพระก็ต้องอธิษฐานนะ มันก็อากาศนะก็จะเก็บให้นะ ก็พวกนี้ก็ก็ เนี่ยวันนี้จะไปคอนแก่นแล้วพรุ่งนี้จะอยู่อุดรก็แวะนะวันหน้าก็แวะไปดูก็ได้นะ อืมอืมอืม What's all this? Oh. ถอยถอยถอย
ถอยถอยถอยไม่ค่อยมาถอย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 ไม่ค่อยมา
ผมผมถอยครับ
เดี๋ยว
ไม่ค่อยมาถอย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 
เอาทีละคน
ถอย
เอาคนมาบ่อยๆไป
นี่เขามาบ่อยใช่ไหมครับหลวงพ่อ
อันนี้มาบ่อย มานาน
อ่าฮะ
ปีหนึ่งมาครั้งหนึ่งเหรอคะหลวงพ่อ
อ่า เอินทางไก่ก่อนเลย
โอ้ทางไกลก่อนเข้าไปข้างนอก
บอกเลยครับ
โอ้ยไป ถอยถอยถอย
ต้อง ต้องบอกหลวงพ่อนี่
มาบ่อยเดี๋ยวก็เบื่อเนาะ
ถอยก่อน
โอ้ยหลวงพ่อแม่ ร้องไห้แล้ว
อ่า
ร้องไห้แล้วหลวงพ่อแกล้ง
ผมครับ
อ่าเหลือคนขับรถคนหนึ่งครับฝากเดียว
คนขับรถพี่ไผ่อ่ะ
โอ้พอดีจังเลย
คนไหนคนขับรถ
คนขับรถเดี๋ยวพี่ไป
คนขับรถพี่ไผ่
แม่เอาแท่นเอาเอาให้ฝาก
ก็ก็ ฝากฝาก
ว่า
ก็พอดี
พี่ดูหลวงพ่อไหมพี่ไปหาพี่ดูหลวงพ่อไหม
หลวงพ่อหลวงพ่อไม่ทำเหรียญนะครับหลวงพ่อ เจหลวงพ่อจะ
อยากได้เหรียญหลวงพ่อ
อยากได้เรียนไม่มีเรียน
ให้ให้หลวงพ่ออยู่ในหัวใจผมตลอด
มัน ไม่ได้อยากได้อยากได้ก็แล้วไม่ได้มา
อ๋อ ไม่มาแต่อยากได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ฮะ
หลวงพ่อในหัวใจอยู่แล้วไม่เอาก็ได้
ครับ
หลวงพ่อก็ไม่มีเรียน ไม่สนใจนะโอเคต่อ เดี๋ยวจะไป เดินทางที่ที่ขอนแก่นใช่ไหมวันนี้
ไปขอนแก่น
ขอนแก่นครับ
อืม
อุ้มไม่ออกบอก
เอาเรื่องที่ผม
เลยสองคนนะรักษาศีลห้า
รักษาศีลห้า
อ่า จริงๆค่ะหลวงพ่อจริงๆเลย
ฮะ ฮะ
จริงๆ
อะไรจริงๆ
ถ้าไม่ดื่มก็
ฮะ
ทำไมหลวงพ่อรู้
มันก็ไม่สนุก
ไม่สนุก
ถ้าไม่ครับมันก็มันก็ร้องไม่ได้เพลง
ถ้าไม่ดื่มก็ไม่สนุก
แต่เพื่อนไม่ดื่มนะครับแต่ว่า
อืม
อืม
มันทำไมไม่สนุกฮะ มันความสุขเกิดในใจ มันไม่เกิดในเรา
ใจ เขาถูกดีใจเรา เขาบอกทำไมหลวงพ่อรู้คะ
ฮะ
เขาบอกทำไมหลวงพ่อรู้
อ่า ก็ดูออก
สองคนเลย
โอเคโอเค
เอาไอ้เขาสวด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 มือไหนครับอาจารย์
วันวันนั้นจะมาก็ป่าเก่านะ
ครับหลวงพ่อครับ
หลวงพ่อสวดกี่คืนคืนเดียวใช่ไหม
พี่หายพรุ่งนี้กลับมารับก็ได้นี่
ไม่ก็ก็นิดเดียวก็สิบสิบห้านาทีนะ
อ๋อ ถ้าพรุ่งนี้ได้ไหมครับพรุ่งนี้ได้ไหมถ้ากลับมาจากขอนแก่น
ก็พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็ได้
หรือแล้วแต่
พรุ่งนี้มีงานอยู่อุดรค่ะเดี๋ยวแวะมา
อยู่
อ่าอ่า
เอาค่ะ
นะใช่
พรุ่งนี้มากราบหลวงพ่อพรุ่งนี้ครับ
ค่ะแต่ว่าของหลวงตาจะเป็นสร้อยอีกแบบนึงแล้วก็ล็อกเก็ตอีกแบบนึงมันจะมีคำอะไร
<laughs>
ไม่มาค่ะแล้ว อ๋อ อันนี้เป็น ฉลองเจดีย์
ต้องอธิบายแล้ว
อืม
ไม่ไม่ค่อยไปวัดเลยไม่เข้าใจครับหลวงพ่อ
นะ
<laughs>
ให้อ้อยสอน
มีอีกแบบนึงค่ะหลวงพ่อไม่ไม่ใช่เรียนแบบนี้
นะ อืมไม่รู้
ค่ะ
เดี๋ยวนี้หมดแล้วนะไม่ได้ไม่ได้ไปปันตัดนาน
ไอ้
หมดเรื่อง
ยี่สิบเก้านะครับเทศหลวงพ่อ
ตุลา
<laughs> อ่าครับใช่ใช่ครับ
ไม่ใช่กันยา
ครับ